ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดฉันรออยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลีลดาสวัสดีผล ชื่อเล่นชื่อน้องวาลีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายอาชิระพลขันธ์ ชื่อเล่นชื่อว่าสิงโตครับ วันนี้พวกเราสองคนได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรครับ
วันนี้พวกเราห้องปีหนึ่งจะมานำเสนอ project approach เรื่องแมว ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเลดาสุขแท้ค่ะ ชื่อเล่นของหนูก็คือน้องใบบัวค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประสบการณ์เดิมของแมวค่ะ อังกฤษเคยเลี้ยงแมวค่ะ ส้มโอเคยให้อาหารแมวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรรณวิทย์มันตนารักษ์ ชื่อเล่นชื่อกัปตันครับ ไบเบิ้ลเคยเจอแมวปีนหลังคาครับ กัปตันเคยลูบขนแมวครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์ สติลี ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ หัวข้อเขียวที่อยากรู้ พุธ แมวตัวแรกเกิดขึ้นที่ประเทศอะไร ปุยฝ้าย มีกี่ไก่ แมวมีกี่สายพันธุ์ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤษณาพรสุทธิเกษตรฤทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอย่าค่ะ ปาเจ แมวมีลักษณะนิสัยอย่างไร เฟิร์สอยากรู้ว่าแมวอายุเท่าไหร่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลักษิตาสินผสมชื่อเล่นชื่อน้องสตางค์ค่ะ ประวัติความเป็นมาของแมว เชื่อว่าแมวบ้านสืบเชื้อสายมาจากแมวป่าแอฟริกา โดยอียิปต์คือชาติแรกที่นำแมวมาเป็นสัตว์เลี้ยงเมื่อ สี่พัน ปีก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิตเทพวงศ์บุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูไก่ค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ถึงกรุงรัตนโกสินทร์มีแมวโบราณอยู่สิบเจ็ดสายพันธุ์ซึ่งจะเป็นแมววิเชียรมาศขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรุณรัตน์ จิตุนา ชื่อเล่นชื่อน้องอองฟองค่ะ แมวแมวไทย แมวไทย ปลายสมัยยุครัตนโกสินทร์แมวไทยสมัยโบราณทั้งสิบเจ็ดสายพันธุ์ได้เริ่มหายสาบสูญ ในขณะนั้น แมวไทยพันธุ์แท้เหลือเพียงแค่ห้าสายพันธุ์เท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสนันวานิธนากิจครับ ชื่อเล่นชื่อน้องไบเบิลครับ แมวไทยพันธุ์แรกชื่อสุภลักษณ์ ลักษณะมีขนสีน้ำตาลสม่ำเสมอทั้งตัว ไม่มีแต้มเข้ม มีดวงตาสีเหลืองหรือสีน้ำตาลขมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาบุษยารัศมี ชื่อเล่นชื่อน้องปลาค่ะ พันธุ์ที่สองชื่อวิเชียรมาศ ลักษณะเมื่อแรกเกิดมีลำตัวสีขาวนวลและค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีครีม หรือสีงาช้างตามอายุที่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิตติพัฒน์ ปกสเกต ชื่อเล่นชื่ออาชิครับ แมววิเชียรมาศจะมีแต้มเสียงสีน้ำตาลไหม้อยู่เก้าแห่ง ที่แรกก็คือหน้าหนึ่งหน้า หูสองหู ขาสี่ขา หางหนึ่งหาง แล้วอวัยวะเพศและยังมีดวงตาสีฟ้าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพานิตาวิโรจน์วานิชค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนาราค่ะ พันธุ์ที่สามชื่อศรีสวัสดิ์หรือโคล่า มีลักษณะขนสีเทา และดวงตาสีเหลืองไพฑูรย์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธันวิน ว่างงามครับ ชื่อเล่นชื่อน้องมินมินครับ พันธุ์ที่สี่ชื่อว่าขาวมณีหรือขาวปอ ลักษณะมีขนสีขาวล้วนทั้งตัว ตาสีเหลืองสองข้าง หรือตาสีฟ้าสองข้างก็ได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอราดาเถินชื่อ ชื่อเล่นชื่อน้องส้มโอค่ะ พันธุ์สุดท้าย ชื่อโกจา ลักษณะมีขนสีดำสนิทตลอดทั้งตัว ใบตาเป็นสีเหลือง อมเขียว หรือทองอ่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิรพีกัลยาณมิตรครับ ชื่อเล่นชื่อน้องพลังครับ ลักษณะนิสัยของแมวไทย ฉลาด เลี้ยงง่าย มีความเป็นตัวของตัวเอง ช่างประจบ รักบ้าน รักเจ้าของ รักความเป็นอิสระของตัวเองอย่างมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชพัฒน์จัดการ ชื่อเล่นชื่อน้องมะปรางค่ะ ช่วงอายุของแมว ในช่วงแรกเกิด ลูกแมวจะยังไม่ลืมตา และยังไม่ได้ยิน แต่รับสารอาหารจากการดูดนมแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องภูริพิธารัตนพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องภูริครับ เมื่อลูกแมวมีอายุประมาณ ห้า วันก็จะลืมตา สายสะดือจะหลุดออกจากลูกแมวในตอนอายุหนึ่งสัปดาห์ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิงปริณัทยาสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อ น้องปุยฝ้ายค่ะ ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรก การเคลื่อนไหวมีเพียงคลานเข้าไปหาแม่แมวเพื่อความอบอุ่นและดูดนม ลูกแมวจะเริ่มไอและส่งเสียงบางอย่าง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทพัฒน์ทับทิมทองครับ ชื่อเล่นชื่อพุทธครับ เมื่อแมวมีอายุได้สี่สัปดาห์ การดมกลิ่นจะพัฒนาสมบูรณ์ และการได้ยินจะพัฒนาเป็นอย่างดีขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลินบุญใหญ่ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออลินค่ะ และในสัปดาห์ที่หกและเจ็ดลูกแมวจะเริ่มพัฒนารูปแบบการนอนและการเคลื่อนไหวแบบแมวโตเต็มวัย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเลวิน นาคสุข ชื่อเล่นชื่ออังกฤษครับ เมื่อสี่เดือนขึ้นไป ลูกแมวจะพัฒนาฟันจนครบสามสิบซี่ และเมื่อเข้าช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า เดือน ก็จะเป็นแมวที่โตเต็มวัย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาสีคำ ชื่อเล่นชื่อน้องนิชาค่ะ โดยแมวสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ จะยังไม่โตเต็มวัย จนกว่าจะอายุ สิบห้า เดือน และเมื่อเข้าอายุ เจ็ด ปี จะเข้าสู่อายุสูงวัยของแมว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพลเทวศิริกุล ชื่อเล่นของผมชื่อปาเจครับ ผมได้รู้ว่าแมวไทยฉลาดและรัก ฉลาดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาทีชินีสุวรรณภาชัย ชื่อเล่นชื่อปิมปิมค่ะ หนูได้รู้ว่าแมวไทยมีหลายชนิด และมีชื่อว่าขาวมณีขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนภัสสุแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อน้องครับ ผมได้รู้ว่าแมวมีตาหลายสีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอุรัสยาเบญจมาศชื่อเล่นชื่อว่าน้องไอริสค่ะ นอกจากสิ่งที่พวกเราได้รู้แล้วนั้น พวกเรายังได้ทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเกี่ยวกับแมวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปูนหอมหวน ชื่อเล่นชื่อปูน อย่างแรกบ้านแมวที่ทำมาจากลังกระดาษ สามารถเป็นที่นอนของแมวได้ และยังปั้นดินเบาเป็นแมวชนิดต่างๆอีกด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพาสมุทัย ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ และได้ใช้แกนทิชชู่ในการทำโมบายห้อยตกแต่งหน้าต่าง อีกทั้งยังทำพวงกุญแจลายแมวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีชิ้นงานอื่นๆ ที่พวกเราทำกันอีกหลายอย่างเลยนะคะ
พวกเราขอจบ พวกเราขอจบการนำเสนอ Project Approach ไว้เพียงเท่านี้ ขอเชิญผู้ปกครองรับชมชิ้นงาน และเขียนข้อความเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทั้งหมดยืนขึ้น
ทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ